สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม เอ็กซ์ สมเกียรติเกษริจากเพจรับซื้อเหรียญและธนบัตรทรัพย์ศิรินะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันใน อี พี ที่สามนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าแบงค์อะไร เก้าใบราคาเป็นแสนนะครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่งร้อย แบบสิบสองครับตัวนี้ หรือว่าที่เราเรียกกันติดปากว่า หนึ่งร้อย ช้างแดงนะครับผม ด้วยด้านหลังของธนบัตรรุ่นนี้นะครับ จะมีรูปของพระบาทสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับผม ทรงช้างอยู่ด้านหลังเป็นช้างสีแดงนะครับ เราเลยเรียกติดปากกันว่า หนึ่งร้อย ช้างแดงครับผม หนึ่งร้อย ช้างแดงตัวนี้จะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับ จะเป็นเลขหกหลักและเลขเจ็ดหลักนะครับ ส่วนเลขการนับหลักก็จะนับจากเลขตรงนี้นะครับผม เป็นเลขตรงนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้จะเป็นหกหลักนะครับผม จะมีราคาแพงกว่าเจ็ดหลักนะฮะ นิดหนึ่ง ถ้าเป็นใบธรรมดาอยู่นะครับ เจ็ดหลักก็เล่นกันอยู่ที่ไม่ผ่านใช้นะครับ สวยๆเล่นกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ประมาณนี้ ส่วนหกหลักก็จะมีราคาแพงกว่า สิบ ถึง ยี่สิบ บาทครับผม อาจจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ธนบัตรช้างแดงรุ่นแรกหกหลักนะครับ ประกาศใช้ออกมาวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม หลังจากนั้นก็จะผลิตแบงค์ร้อยเจ็ดหลักออกมานะครับ ครับเพื่อนๆ แล้วก็แบงค์ที่ผมจะให้เพื่อนๆดูในวันนี้ที่มันมีราคา หลักแสนเนี่ย เป็นเพราะว่าเลขมันสวยนะครับผม อ่า อย่างตอง ตองหนึ่งนี้จะเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยครับ เลขหนึ่งทั้งหมดเลยนะฮะผม ครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะให้มันมีราคามากกว่านี้นะฮะ อ่า เลขที่นำหน้าหมวดเนี่ย จะต้องเป็นหนึ่งหนึ่งด้วย อันนั้นจะราคาแพงกว่านี้ครับผม อย่างตัวนี้ ก็ราคาที่ประเมินอยู่ ไม่ผ่านใช้สวยๆวิงวิงก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่ว่าสภาพจะสวยหรือไม่สวยอย่างไรนะครับ ที่ต่อไปเป็นธนบัตรตองสองหกหลักเลขนำหน้าห้าศูนย์นะครับ อันนี้ยังถือว่าเลขนำหน้าไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ายังเป็นข้างหลังยังเป็นตองทั้งหมดนะครับ ราคาเล่นกันอยู่ที่น่าจะประมาณอ่าที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับผม ต่อไปเป็นเป็นตองสามนะคะ ข้างหลังเป็นสามทั้งหมดเรียงคนหกตัวนะครับ ข้างหน้าเป็นเลขสามแปดถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับผม ส่วนอันใบนี้ตองสี่นะครับ ค่อนข้างมีราคา อ่า จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ด้วยความที่ว่าข้างหน้าก็ยังมีเลขสี่หนึ่งซึ่งเบิ้ลกับเลขตองด้วยฮะ เป็นเลขตองห้านะครับผม อ่า เลขนำหน้าหมวดยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ส่วนใบนี้เป็นตองหกนะครับผม เลขนำหน้าศูนย์เก้า ก็ถือว่าพอมีราคาครับ ราคาเล่นกันได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตองเจ็ดนะครับผม ตองเจ็ดก็จะพอมีราคาอยู่ครับ ราคาที่เล่นกันจะอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ นี่ถือว่าเป็นรองท็อปนะครับผมตองแปด แต่ตัวนี้เลขนำหน้าปกตินะครับผม ตัวนี้จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบนี้ตองแปดนะฮะหกหลัก ส่วนใบนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลยนะครับผมคือปกติเนี่ย ตองเก้าก็จะมีราคาอยู่แล้วนะฮะแต่ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยศูนย์เก้านะครับ ซึ่งมันจะทำให้ เลขสวยขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่ามีเก้าเข้ามาอีกนะครับผม ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่อ่า สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ค่อนข้างหายากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเก้าเก้าหน้าด้วยนะครับอันนั้นน่าจะหลักแสนนะครับ ครับเพื่อนๆ ชุดนี้ตั้งแต่ตองหนึ่งถึงตองเก้านะครับราคาที่รับซื้ออยู่ก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าอันไหนมีราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ยังไงเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับจะขายเหรียญหรือธนบัตรให้กับเพจเรานะครับก็เดี๋ยวติดตามได้ที่ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ วันนี้เราก็ ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สี่เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูครับว่าจะมีอะไรมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ